สวัสดีครับผมแอปนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมีรีวิวหน้าไม้หนึ่งลำนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ นานาท่านไหนหรือท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจเรื่องหน้าไม้นะครับก็ได้ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับหน้าไม้ลำที่ผมถืออยู่นี้นะครับ เป็นหน้าไม้ทรงกระโจมยาวนะครับก็ เอกลักษณ์ของเขาคือกระโจมจะหุ้มรางไปจนถึงปีกเลยนะครับ ก็ จุดประสงค์ที่ออกแบบงานดีไซน์งานแบบนี้นะครับ เรื่อง แรกเลยคือความสวยงามเรื่องที่สองเพื่อ ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะมาโดนที่รางนะครับแล้วก็ ตอนที่รางตกกระแทกอย่างเงี้ยโอกาสที่รางจะคดจะงอเนี่ยก็ จะยากครับหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ารางอลูเนี่ยครับเขาจะ มีข้อดีข้อเด่นของเขาคือเขาจะไม่หดตัวขยายตัวไม่บิดไม่งอเมื่อโดนน้ำโดนอากาศแต่ถ้าเขาตกกระแทกหรือไปไปล้มอะไรเงี้ยก็อาจจะคดจะงอได้พอ ดามไว้กับกระโจมยาวๆเนี่ยก็จะ หมดข้อจำกัดในเรื่องของตัวการคดงอจากการอุบัติเหตุทั้งหลายไปได้พอสมควรเลยครับ แล้วก็สำหรับสเปคของหน้าไม้ลำนี้นะครับเป็น ปีกค้างคาวนะครับปีก ซี เอ็น ซี ทรงของปีกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ช่วงชักของหน้าไม้ลำนี้นะครับจากใต้ปีกถึงหน้ากล่องเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบหกเซนนะครับแล้วก็ทิ้งปลายไว้ทั้งหมดสามสิบเซน ก็สำหรับไกก็ตัวนี้ก็จะเป็นไกเซฟนกนะครับ ก็สำหรับตัวทรงงานนะครับอยากให้เข้ามาดูใกล้ๆอีกทีก็ได้ครับ งานตัวนี้เป็น ทรงกำคอแล้วก็ยกแก้มแบบหยดน้ำทั้งสองด้านนะครับงานก็จะสมมาตรกันยิงได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับ นี่ผมพลิก ให้ดูความปราณีตของการขึ้นชิ้นงานนะครับผมพลิกให้ดูรอบๆเลย อย่างริ้วแก้มเนี่ยครับก็ถ้าดูก็จะเห็นว่ามีมิติในเรื่องของความนูนความคมชัด เส้นคมไม่ไม่เบลอนะครับไม่ไม่มีรอย ยุกยิก ก็จะประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้ก็เพิ่มเติมก็คือคัดไม้ที่มีตาให้ก็จะเห็นว่าตาเขาก็จะสี เข้มๆต่างไปจากตัวไม้ที่เป็นตัวพื้นนะครับ ก็มีตรงที่พันท้ายแล้วก็มีที่นี่ แล้วก็น่าจะแถวๆเนี่ยเนี่ยครับ ก็ สำหรับ นานาที่เล่นหน้าไม้กันก็ส่วนมากก็จะชอบว่ามันมีตาเขาเรียกตาหมาน ก็มิติของการเข้างานนะครับก็ให้เช็คสักทุกตัวเลยก็จะเห็นว่าการฝังกะโหลกสนิทนะครับ ขอบแนวขอบรางสนิททั้งหมดนะครับ ก็ การต่องานนะครับ ไม่มีขี้เลื่อยเลยที่อะคริลิก นะครับจะเห็นว่าการปาดชิ้นงานเพื่อต่ออะคริลิกเนี่ยสนิทเป๊ะเลยนะครับผมให้ดูรอบเลยนะครับ จะเห็นว่าไม่มีรอยขี้เลื่อยอุดเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีครับสนิทจริงๆ ตัวนี้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้ จะต่อยากมาก แต่ต่อสนิทมากนะครับจะเห็นว่าไม่มีการไม่มีการอุดขี้เลื่อยเพิ่มเข้าไปเลย ก็สำหรับหน้าไม้ลำนี้น้ำหนักน่าจะประมาณสองโลกว่าๆนะครับสองโลเจ็ดโดยประมาณ ก็เป็นน้ำหนักที่กำลังน่าใช้เลยนะครับก็ สำหรับนาๆท่านไหนที่สนใจหน้าไม้สไตล์แบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ช่องทางการติดต่อก็ที่ชื่อคลิปนะครับท่านกดเข้าไปที่ชื่อคลิปก็จะเจอคำอธิบายที่เป็นช่องทางการติดต่อก็สามารถ แอดได้ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook เข้ามาสอบถามหรือจะโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าสะดวกขอเป็นเป็นส่งข้อความมาในใน ไลน์ หรือ Facebook น่าจะสะดวกกว่าครับเพราะว่าบางทีผมทำงานประจำก็อาจจะไม่สะดวกในการรับสายในในวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับถ้าจะโทรหาแนะนำให้เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่องทางการติดต่อด้วยการอ่า inbox เข้ามาหรือข้อความเข้ามาหรือ ไลน์ เนี่ยก็ได้ทุกวันทุกเวลาครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับนาๆท่านไหนที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกผมฝากกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม จะทำผลงานสวยๆแบบนี้ลงให้ท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ